ในที่สุดก็โผล่หัวออกมาได้สักทีนะครับคุณปิยบุตรแสงกนกกุลหลังจากที่เงียบหายเข้าไปในหลืบของกีบเมฆปล่อยให้พรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคที่คุณจัดตั้งขึ้นมานะที่ใช้เป็นเครื่องมือในการชี้หน้าด่าคนอื่นว่าไม่เป็นประชาธิปไตยและคุณเป็นประชาธิปไตยกว่าใครโหวตให้คุณอนุทินขึ้นเป็นนายกคนที่สามสิบสองของประเทศไทยนะวันนี้คุณปิยบุตรก็ออกมาแล้วนะครับมาถึงก็หล่อเลยชิบหาย นะฮะแกก็มาพูดถึงเรื่องคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่ต้องทำประชามติสามครั้งส่งผลให้รัฐบาลพรรคภูมิใจไทยโดยการนำของคุณอนุทินเนี่ยน่าจะต้องอยู่ครบเทอมสองปีก็จะทำให้พรรคประชาชนโดนด่าคุณปิยบุตรก็เลยต้องออกมาช่วยแถให้นะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของพรรคเพื่อไทย ถ้าโทษตัวเองแล้วเมื่อไหร่คนอื่นจะผิดอ่ะโอเคนะครับคุณปิยบุตรก็ให้สัมภาษณ์นะครับสมาชิกสภายื่นดาบให้ศาลรัฐธรรมนูญทำไมอ่าก็หมายถึงว่าตอนที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเขายังไม่ถูกพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยร่วมมือกันโค่นล้มอ่ะนะตอนนั้นเนี่ยก็มีความพยายามผลักดันของพรรคประชาชนเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับแต่ว่ามันติดตรงที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวไปร้องศาลรัฐธรรมนูญว่ามันผิดเงื่อนไขอะไรแล้วก็จะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยโดนยุบก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาเรื่องนี้นะครับไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วเรื่องมันก็เงียบหายมาตั้งนานสุดท้ายเนี่ยหลังจากพรรคประชาชนโหวตให้คุณอนุทินขึ้นเป็นนายกก็สอดรับกับสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยออกมาให้คำวินิจฉัยว่าจะต้องทำประชามติสามครั้งแล้วก็เรียบร้อยโรงเรียนพรรคสีน้ำเงินไปนะฮะสามครั้งไม่ทันหรอกสี่เดือนนะก็ต้องอยู่ต่อไปอีกพรรคประชาชนก็คงไม่มีอะไรจะไปค้านแหละ คงจะพูดอะไรไม่ได้แหละก็ต้องปล่อยเลยตามเลยให้พรรคภูมิใจไทยเขาอยู่ยาวไปแต่ทีเนี้ยก็ทนเสียงโดนด่าไม่ไหวทนต่อความผิดที่ตัวเองจะต้องได้รับไม่ได้ก็เลยจะต้องหาวิธีโยนความผิดให้พรรคเพื่อไทยออกมานะเรียงหน้ากระดานเลยตั้งแต่คุณปิยบุตรสสไอ้เป๋าไอ้รอไอ้อะไรนะฮะติ่งส้มอะไรของมันนี่แหละพูดเหมือนกับก๊อปปี้ข้อความกันมาโพสต์เลยนะฮะก็คือเนี่ยโทษว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนเอาไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเองศาลรัฐธรรมนูญเขาก็เลยตัดสินมาอย่างเงี้ยแล้วจะทำยังไงอ่ะก็มันก็ไม่ใช่ความผิดของพรรคประชาชนใช่ไหมที่จะทำประชามติสามครั้งไม่ทันภายในสี่เดือนก็เลยต้องปล่อยให้พรรคภูมิใจไทยอยู่ยาวไปสองปีจนครบเทอมเนี่ยพรรคเพื่อไทยมันผิดพรรคประชาชนไม่ผิดนะคือผมถามหน่อยนะปิยบุตรพ่อสุดหล่อถ้าวันนี้พรรคเพื่อไทยยังอยู่แล้วศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ทำประชามติสามครั้งผมถามว่ามันมีปัญหาอะไรก็ในเมื่อพรรคเพื่อไทยเขาต้องอยู่ไปอีกสองปีเขาไม่ได้มารู้นี่ว่าพรรคประชาชนของมึงอ่ะกับพรรคภูมิใจไทยอ่ะจะส่งอีไอราชนกกับไอรังสิมันโรมไปนั่งแดกข้าวกับอนุทินวางแผนกันล้มรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกูถามหน่อยว่าถ้าพรรคเพื่อไทยวันนี้ยังอยู่ไปอีกสองปีนะการทำประชามติสามครั้งมีปัญหาอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรครับมันจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อมึงไปโหวตยกมือให้อนุทินแล้วไปโม้โอ้อวดว่าเดี๋ยวอนุทินจะทำตามสัญญายุบสภาให้ภายในสี่เดือนนางแบกไม่ต้องมาดิ้นยกมือให้อนุทินครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเสียหาย มันมีปัญหาที่มึงครับปัญหาไม่ได้อยู่ที่พรรคเพื่อไทยเลยทำประชามติสามครั้งแล้วยังไงอะพรรคเพื่อไทยเขาก็ทำไปจนกว่าเขาจะอยู่ครบเทอมแต่มึงมีปัญหาเพราะมึงไปกล่าวอ้างว่าพรรคภูมิใจไทยจะยุบสภาให้มึงภายในสี่เดือนซึ่งมันไม่จริงก่อนมึงยกมือเขาก็ค้านแล้วนะประชาชนนักวิชาการนักเทคนิคเขาก็ค้านแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะทำได้ภายในสี่เดือนตอนพรรคเพื่อไทยเขาไปเสนอให้มึงโหวตให้เขาอะเขาก็บอกว่าขอขยายกรอบเวลาออกไปอีกมึงก็ไม่ให้บอกว่าต้องสี่เดือนเท่านั้นแต่ตอนนี้เป็นยังไงครับอีเท้งเป็นยังไงครับสองปีเลยไหมคือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ไอ้พรรคประชาชนเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันจะต้องออกมาเป็นอย่างเงี้ยแต่มึงไปแดกกล้วยเขาแล้วมึงก็ต้องยอมทุกอย่างแต่ทีเนี้ยที่แถว่ากูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่เห็นกูไม่ได้ยุ่งเนี่ยมันก็เป็นแค่การเอาชั่วให้พ้นตัวเองเอาไปทิ้งหรือเอาไปโยนใส่คนอื่นได้ก็ยิ่งดีคือมึงจะบอกว่ามึงไม่ได้ร่วมมือกับอนุทินในการโค่นล้มรัฐบาลของนายกแพทองธารชินวัตรแต่มึงดูสิ่งที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ของมึงสิครับมึงส่ง อี ไอ กับไอโลไปนั่งแดกข้าวกับอนุทินเสร็จแล้วเนี่ยพอมึงยกมือโหวตส่งอนุทินขึ้นเป็นนายกเสร็จเรียบร้อยสสของมึงก็ไปแอคท่าอยู่ชายแดนบ้านหนองจางไปทำแคมเปญให้เปิดด่านเลิกทะเลาะกันนะเลิกทำสงครามกันสอดคล้องกับรัฐบาลอนุทินเลยแถมนะครับตอนนี้มึงรู้ไหมกูว่ามึงรู้แต่มึงไม่พูดจับตาทองคำไทยกัมพูชากระทบบาทแข็งหวั่นเอี่ยวธุรกิจใต้ดินก็คือตอนนี้มันมีการส่งออกทองคำข้ามไปยังกัมพูชาเนี่ยเยอะผิดปกติเป็นหมื่นล้านเลยคนที่เขาเป็นนักลงทุนเขาก็จับตาว่าเอ๊ะเนี่ยมันจะเป็นการที่จะไปเอี่ยวกับเรื่องทุนสีเทาเรื่องสิ่งผิดกฎหมายไหมซึ่งสำหรับตัวผมนะผมคิดว่าเกี่ยวแน่นอนครับแต่ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องกล้วยไหมจ่ายกล้วยให้แล้วก็ต้องหาวิธีไปเอากล้วยเพื่อไม่ให้ถูกจับได้ก็เลยเสนอหน้ากันไปที่บ้านหนองจางไปทำแคมเปญให้เปิดด่านจะได้ข้ามไปเอากล้วยในรูปแบบของทองคำได้หรือไม่อย่างไรก็เป็นความสงสัยของกูนะตอบได้ไหมอ่ะไอ้อ่ะนักเปิดโปงนักโปร่งใสจนไหเป็นแสงอ่ะมึงสามารถที่จะเปิดโปงเรื่องนี้ได้ไหมครับว่าเพราะอะไรทองคำไทยถึงถูกส่งไปกัมพูชามากผิดปกติมันเกี่ยวโยงอะไรกันกับการแจกกล้วยที่มันมีกลิ่นออกมาจากความวุ่นวายที่ผ่านมาหรือไม่นะครับก็นี่นะใครจะมาบอกว่าโอ้ยมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญพรรคประชาชนบังเอิญทำในสิ่งที่มันเลวร้ายไม่จริงครับมึงร่วมกันทำสำหรับกูกูเชื่อว่าอย่างนั้นนะอะไรมันจะไปสอดคล้องกันขนาด ยิ่งกว่าหนังกระด้อหุ้มปลายอีกอ่ะเออมันจะแบบเข้ากันสอดคล้องกันพอดีกันอะไรขนาดนี้อีไออีโรมไปกินข้าวกับอนุทินโหวตยกมือให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินประชามติสามครั้งอนุทินอยู่ยาวช่วยกันทำแคมเปญเปิดด่านการปะทะหายสิ้นส่งทองไปกัมพูชาเป็นค่ากล้วยไหมก็ลองพิจารณาดูเอานะครับคันตุ่มเอะบ้างอย่ามัวแต่ฟินเรื่องคุณทักษิณกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำมัวแต่ฟินโอ้ยเอาทักษิณติดคุกได้แล้ว <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจอาร์ต ตะวันโฟโต้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิเคราะห์การเมืองต่อไปในอนาคตนะครับ
นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายอนุทิน ชาญวีรกูล